อยากให้หมอทำคลิปเรื่องหินปูนในหูหลุดได้ BPPV อวัยวะรูปก้นหอยอันนี้มันคืออวัยวะในการรับการทรงตัวของร่างกายเรา มันทรงตัวยังไงคำตอบคือ ด้วยความที่มันมี3แกนเวลาที่หัวเราตั้งอย่างเงี้ยปุ๊บอะมันจะมีตัวถ่วงน้ำหนักอยู่เป็นหินปูนที่คอยถ่วงอยู่ มันจะใช้เซลล์ขนมารับว่าน้ำหนักของไอหินที่เกาะอยู่อะมันวิ่งไปทางแนวไหน แล้วมันก็จะรู้ว่าอ๋อหัวเราตั้งอย่างนี้นะ ถ้าหัวเราเอียงอย่างเงี้ยมันก็จะรู้เพราะว่าสองข้างมันจะไม่เท่ากันนึกออกปะเสร็จปุ๊บอะปัญหามันจะเกิดตอนที่หินปูนมันหลุดปุ๊บเท่านั้นแหละหัวมันติ้วเลยวิธีการรักษามันก็จะมีการทำสิ่งเหล่านี้ Dix-Hallpike ถ้าสมมุติว่าคุณหมอเขาตรวจดูและรู้ละว่าหูตรงไหนมีปัญหาหินตรงไหนหลุดแล้วพยายามจะเอาให้กลับที่คุณหมอเขาจะมีการทำท่าแบบเนี้ยหงายคว่ำหงายคว่ำวนไปวนมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆท่ามันจะดูแปลกๆเหมือนกับนอนที่แบบปลายเตียงที่มันไม่มีที่รองหัวจับไปจับมาแบบเนี้ยพอเสร็จแล้วหินมันกลับไปอยู่ในที่นะไอ้ที่เคยหมุนๆอยู่หายสนิทนี่คือวิธีการรักษา แต่ว่าถ้าถามว่าเป็นซ้ำได้ไหมคำตอบคือก็เป็นได้ครับเป็นได้เป็นได้ไม่มองเป็นหูเลยมองเป็นก้นหอยใช่ไหมใช่ใช่มันคล้ายๆแบบนั้นแหละ